สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Time AJ Podcast ที่ชวนคุณมาเข้าใจโลกการเงินแบบง่ายๆ ใช้ได้จริง วันนี้5หัวเรื่องของเราคือ ใครกันแน่ที่กำหนดราคาทอง น้ำมัน หุ้น และนี่คือจุดเริ่มต้นของพอดแคสต์ตอนนี้ค่ะ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางวันราคาทองขึ้นลงวันละหลายร้อยบาท ทั้งที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมข่าวสงครามในอีกซีกโลกถึงทำให้น้ำมันในไทยแพงขึ้นทันที หรือทำไมหุ้นบางตัวพุ่งแรงโดยไม่มีเหตุผล แล้วอีกไม่กี่วันก็ร่วงแบบไร้คำอธิบาย บางทีสิ่งที่เราคิดว่าเป็นนกลไกตลาด อาจไม่ได้เกิดจากธรรมชาติของเศรษฐกิจ แต่มันถูกกำหนดขึ้นโดยคนที่อยู่หลังฉาก วันนี้เราจะพาคุณไปเปิดเบื้องหลังว่า ใครกันแน่ที่กำหนดราคาในตลาดโลก ใครกำหนดราคาทอง ใครโยกน้ำมันให้แพง ใครเล่นกับหุ้น ให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังพลาดโอกาส คุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักเศรษฐศาสตร์ ไม่ต้องมีดีกรี Wall Street แค่เข้าใจโครงสร้างอำนาจของตลาด คุณจะรู้ทันเกมที่คนส่วนใหญ่แค่เล่นตาม และเมื่อคุณรู้ว่าใครกำหนดเกม คุณก็จะไม่เป็นแค่หมากบนกระดานอีกต่อไปค่ะ ใครกำหนดราคาทองคำ ทองคำดูเหมือนจะเป็นสินทรัพย์ที่บริสุทธิ์ สะอาด ปลอดภัย เป็นของจริงที่จับต้องได้ แต่เบื้องหลังราคาของมันไม่ได้เรียบง่ายอย่างนั้นเลยค่ะ หลายคนเข้าใจว่า ราคาทองคำขึ้นหรือลงเพราะคนแห่ซื้อหรือคนขายออก แต่ความจริงคือ ราคาทองถูกกำหนดโดยผู้เล่นระดับโลกที่ซ่อนอยู่หลังฉาก เริ่มจากตลาดฟิวเจอร์อย่าง COMEX ของสหรัฐ นี่คือศูนย์กลางการเทรดทองแบบสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ที่ราคาบนกระดานสามารถชี้นำราคาหน้าร้านไปทั่วโลก แม้คุณจะไม่ได้ซื้อทองจริง แค่กระดาษก็สามารถเขย่าราคาทองทั่วโลกได้แล้ว ต่อมาธนาคารกลางรายใหญ่อย่างเฟดของสหรัฐ และ ECB ของยุโรป เวลาที่พวกเขาพูดถึงขึ้นดอกเบี้ยหรือลด QE ราคาทองจะสะเทือนทันที เพราะทองคำคือทางเลือกของคนที่ไม่เชื่อมั่นในเงิน fiat และทุกครั้งที่ตลาดเริ่มไม่มั่นใจในเงิน ทองจะกลายเป็นพระเอกในทันที และอีกหนึ่งผู้เล่นสำคัญ กองทุน ETF ระดับโลกอย่าง SPDR Gold Trust นี่คือผู้ถือทองรายใหญ่ที่สุดในโลก แค่พวกเขาซื้อหรือขายไม่กี่ตัน ก็สามารถส่งผลกับราคาทั่วทั้งเอเชียและยุโรปได้ทันที ดังนั้นราคาทองที่คุณเห็นหน้าเว็บหรือหน้าร้านทอง ไม่ได้สะท้อนแค่demand supply ของชาวบ้าน แต่มันสะท้อนความกลัวของโลก สะท้อนความเชื่อมั่นต่อเงินดอลลาร์ และสะท้อนพฤติกรรมของกลุ่มคนที่ไม่ได้ซื้อเพื่อเก็บ แต่ซื้อเพื่อกำหนดทิศทาง ถ้าเฟดแค่พูด ราคาทองยังขยับ แสดงว่าคำพูดมีอำนาจมากกว่าทองจริง ๆ ด้วยซ้ำ ใครกำหนดราคาน้ำมันล่ะ คุณอาจจะคิดว่าราคาน้ำมันที่คุณเติมทุกเดือน มันน่าจะสะท้อนต้นทุนการผลิตของน้ำมันดิบใช่ไหมคะ แต่น่าเสียดายค่ะ ความจริงมันซับซ้อนกว่านั้นมาก ราคาน้ำมันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยต้นทุน แต่มันถูกขับเคลื่อนด้วยการเมืองระดับโลกอย่างแยบยล คนกลุ่มแรกที่มีอำนาจคือ OPEC Plus กลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมันที่จับมือกันกำหนดกำลังผลิตที่จะปล่อยเข้าสู่ตลาด ถ้าพวกเขาประกาศลดกำลังผลิต ราคาจะพุ่ง ถ้าเพิ่มกำลังผลิต ราคาก็ร่วง เหมือนมีสวิตช์ควบคุมตลาดอยู่ในมือ ปัจจัยต่อมาคือความขัดแย้งระหว่างประเทศ ลองย้อนดูค่ะ ตอนที่เกิดสงครามยูเครนรัสเซีย แค่ข่าวระเบิดบางจุด ราคาน้ำมันทั่วโลกก็สะเทือนทันที เพราะรัสเซียคือตัวแสดงหลักในตลาดพลังงานโลก และอย่าลืมตลาดล่วงหน้าอย่าง NYMEX และ ICE ที่นักลงทุนระดับโลกเข้าไปซื้อขายสัญญาน้ำมัน โดยที่ไม่ต้องมีน้ำมันจริงอยู่ในมือ แค่การคาดการณ์ว่าพรุ่งนี้ราคาจะขึ้น ก็สามารถดันราคาให้เปลี่ยนทั้งโลกได้แล้ว ทั้งหมดนี้บอกเราว่า ราคาน้ำมันที่คุณเติมอยู่ทุกวันนี้ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขจากโรงกลั่น แต่มันคือผลลัพธ์ของเกมอำนาจระดับโลกที่เล่นอยู่เบื้องหลัง ใครควบคุมข่าวเท่ากับควบคุมความคาดหวัง ใครควบคุมกำลังผลิตเท่ากับควบคุมตลาด ดังนั้นอย่ามองราคาน้ำมันแค่เป็นเรื่องของเศรษฐกิจ แต่มองมันให้เป็นเข็มทิศของความเคลื่อนไหวระดับโลกค่ะ หุ้นล่ะ ใครขยับมัน หลายคนเชื่อว่าตลาดหุ้นคือพื้นที่ที่เปิดกว้างสำหรับคนตัวเล็ก ใครๆก็ลงทุนได้ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน แต่ถ้ามองลึกลงไปเราจะพบว่า สิทธิเท่ากันนั้นไม่เคยเท่าจริงๆ เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น ไม่ได้มีแค่คนธรรมดาซื้อขายกันไปวันๆ แต่มันขับเคลื่อนโดยผู้เล่นที่มองไม่เห็นตัว กองทุนสถาบัน รายใหญ่ที่มีเงินมากพอจะขยับทั้งตลาด เขาไม่ได้ซื้อทีละพัน แต่ซื้อทีละ10ล้านร้อยล้าน แค่เขาปรับพอร์ตนิดเดียว หุ้นก็วิ่งแล้ว High Frequency Trading AI ที่เร็วกว่าเราทุกลมหายใจ พวกมันไม่หลับไม่พัก และสามารถเทรดได้ในเสี้ยววินาที แย่งโอกาสก่อนที่มนุษย์จะกดซื้อได้ทันด้วยซ้ำ ข่าวที่ถูกเลือกมาเล่า เราเห็นเฉพาะสิ่งที่บางคนอยากให้เราเห็น ข่าวดีปล่อยตอนเขาถือของอยู่ ข่าวร้ายปล่อยตอนเขาขายหมดแล้ว บางครั้งหุ้นขึ้นเพราะมีแรงซื้อจริง แต่หลายครั้งหุ้นขึ้นเพราะมีคนอยากให้มันขึ้น เพื่อให้คนอื่นแห่ตามเข้ามา แล้วพอคนเข้ามาเยอะๆ เขาก็ขายออกแล้วทิ้งเราไว้กับความคาดหวัง ความจริงคือ คนที่ขยับราคาหุ้นได้จริง คือคนที่รู้ข้อมูลก่อน หรือควบคุมอารมณ์ฝูงชนได้เก่งกว่า ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนตัวเล็กในตลาด คุณไม่จำเป็นต้องสู้เรื่องความเร็วหรือเงินทุน แต่ต้องรู้ว่าเกมนี้ใครเป็นคนตั้งกติกา แล้วเล่นให้เป็นในแบบของคุณ แล้วคนธรรมดาจะรับมือยังไง ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ คุณอาจเริ่มรู้สึกว่า เกมนี้มันไม่แฟร์เลยนะ คนเล็กสู้ไม่ได้หรอก แต่ความจริงคือ คุณอาจไม่ได้ควบคุมราคาเหมือนรายใหญ่ แต่คุณควบคุมวิธีคิด และการตัดสินใจของตัวเองได้เสมอ 1. อย่าตามข่าวอย่างเดียว ให้ตามโครงสร้างเบื้องหลัง ข่าวดีข่าวร้ายมีได้ทุกวัน แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ โครงสร้างของตลาด ใครถือข้อมูล ใครควบคุมอารมณ์ฝูงชน นั่นแหละคือตัวจริง 2. อย่าลงทุนตามกระแส ให้รู้ว่าใครได้ประโยชน์จากกระแสนี้ เวลามีอะไรฮิตๆมาเร็วๆ ก่อนจะรีบเข้าไปถามตัวเองว่า ใครอยากให้เราเข้ามาตอนนี้ เขาอยู่ในเกมนี้มานานแค่ไหนแล้ว เพราะบางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนโอกาสคือทางออกของใครบางคน 3. สร้างระบบของตัวเอง แล้วเดินตามแผนไม่ใช่ตามคน คุณไม่ต้องเป็นเซียน แต่คุณต้องมีระบบที่เหมาะกับตัวคุณเอง DCA ลงทุนรายเดือน กระจายพอร์ตให้เหมาะกับเป้าหมาย มีแผนรับมือเวลาตลาดร่วง ระบบเล็กๆ เหล่านี้แหละคือเกราะกันอารมณ์ 4. หยุดคิดว่ารายใหญ่คือศัตรู แต่ให้เรียนรู้จากเขาแทน ใช่ค่ะ คนตัวใหญ่มีอำนาจมากกว่า แต่คุณไม่จำเป็นต้องสู้แบบชนกันตรงๆ ให้คุณแอบเรียนรู้จากพฤติกรรมเขา ดูว่าเขาซื้อเมื่อไหร่ เขาเงียบเมื่อไหร่ เขาออกข่าวแบบไหน แล้วใช้สิ่งนั้นเป็นเข็มทิศ ไม่ใช่ศัตรู จำไว้นะคะ ตลาดอาจไม่ยุติธรรมกับทุกคน แต่มันเปิดโอกาสให้กับคนที่เข้าใจว่า เกมนี้มันถูกวางหมากไว้ยังไง คุณไม่ต้องรู้ทุกอย่าง ไม่ต้องเดาทุกจุดกลับตัว ไม่ต้องแม่นข่าวก่อนใคร แค่รู้ว่า ใครเป็นคนจุดกระแส ใครเป็นคนได้ประโยชน์ และเราจะอยู่รอดยังไงโดยไม่หลงตามอารมณ์ แค่นั้นคุณก็ไม่ได้เป็นเหยื่อของราคา คุณคือผู้เล่นที่เลือกที่จะก้าวถอยหนึ่งก้าวเพื่อมองภาพใหญ่ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง Time AJ เพื่อเป็นแรงใจให้เราสร้างคอนเทนต์ที่เข้าเกม แทนที่จะโดนเกมหลอก แล้วคุณล่ะ เคยรู้สึกไหมว่าตัวเองโดนลากเข้าตลาดแบบไม่รู้ตัว เคยไหมที่ซื้อเพราะคนอื่นซื้อ แล้วรู้ตัวอีกทีตอนมันกำลังร่วง ลองมาแชร์ประสบการณ์กันในคอมเมนต์ค่ะ เพราะบางครั้งเรื่องของคุณอาจช่วยให้ใครอีกหลายคนหยุดทันก่อนที่จะพลาดเหมือนกัน แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า อย่าลืมนะคะ ตลาดจะมีผู้เล่นใหญ่เสมอ แต่คนธรรมดาก็สร้างเกมของตัวเองได้ ขอแค่มองเกมออก และไม่ปล่อยให้ใจนำหน้าเหตุผล สวัสดีค่ะ